มาครับวันนี้ของเรานะครับก็ตามติดชีวิต CFP เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามา กับคุณลูกหมูนะครับหรือคุณนฤมลบุญสนองของเรานะครับ มาในงาน เวิร์กช็อปเกษียณสุขซึ่งเป็นการจัดครั้งที่2แล้วนะครับ จัดโดยสถาบันเวชศาสตร์สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูง อายุกรมการแพทย์ ซึ่งแพทย์หญิงบุษกรโลหารชุนผู้อำนวยการสถาบันนะครับเป็นตัวตั้งตัวตีในการจัดงานในครั้งนี้นะครับผม ก็ได้มากล่าวเปิดงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็แน่นอนครับเกษียณสุขของเรานะครับก็สอนให้กับคนที่เกษียณแล้วนะครับ สถาบันจะมีงานอย่างเงี้ยตลอดเลยนะฮะเป็นงานที่ดีมากๆเลยนะเพราะว่าจะส่งเสริมให้กับคนที่เกษียณแล้วครับไม่มีอะไรทำมารวมกลุ่มกัน เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กันนะครับ โดยธีมงานวันนี้ก็จะเป็นเกษียณสุขในเรื่องของเวิร์กช็อปนะครับผม และแน่นอนครับ moderator อันดับหนึ่งของเรานะครับก็คือคุณนฤมลบุญสนองนะครับ เปิดลีลาการสอนผู้สูงวัยนะครับด้วยประสบการณ์จริงเพราะท่านก็เกษียณแล้วเหมือนกันนะครับ ภาพบรรยากาศในงานนะครับบอกเลยว่าสนุกสนานมากๆนะครับ
พูดดังๆค่ะกอไก่
ผู้ร่วมงานแต่ละท่านก็สนุกสนานหัวเราะไปตามวิทยากร เป็นงานที่เปี่ยมไปด้วยความสุขและเสียงหัวเราะจริงๆนะครับ มีความสุขทั้งผู้สอนมีความสุขทั้งผู้เรียนและก็มีความสุขทั้งผู้จัดด้วยครับต้องขอขอบคุณหมอโยด้วยนะครับแพทย์หญิงบุษกรโลหารชุนผู้อำนวยการสถาบันเวชศาสตร์สมเด็จพระสังฆราชญาณสังวรเพื่อผู้สูงวัยกรมการแพทย์ และทีมงาน ที่จัดงานดีๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของงานที่เรานำมาฝากกันนะครับแล้วก็ไปชมช่วงบางตอนของพี่ลูกหมูครับ
รักมัน เติมความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่จริงจริงคืออะไรคะมีเท่านี้ มีเท่านี้ ไม่ใช่สิ่งที่ฝันถูกหวย เป็นไปไม่ได้ และทำสิ่งนั้นให้ดี ที่สุด ขอบคุณค่ะ
สุดยอดจริงๆเลยครับขอเสียงปรบมือให้ทีมงานทุกคนด้วยครับแล้วเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ